เทศกาลฤดูใบไม้ร่วง
축복된 가을 절기 나팔절 대성회가 돌아왔습니다.
ที่มีพระพร เทศกาลแห่งเสียงแตรได้มาถึงแล้วครับ
오늘의 가을 절기는
เรากล่าวได้ ว่าเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง
우리에게 있어서
ที่เรากำลังถือกันในวัน
참으로
นี้เป็นเทศกาลที่มีความ
의미 있고 복된
หมาย
절기라고 말할 수 있겠습니다.
และมีพระพรอย่างแท้จริง
오늘
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
시작되는 나팔절 절기로부터
ครอบครัวแห่งสวรรค์ของเราจะรับพระพรแห่ง
초막절
พระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดา
대회 끝날 절기까지
และพระมารดาอย่างมากมาย
모두가 은혜롭게 또 지키셔서
โดยผ่าน การถือรักษาเทศกาลต่างๆ
아버지 어머님의 큰 또 성령의 축복 많이 받을 수 있는
ตั้งแต่เทศกาลแห่งเสียง แตร ไปจนถึงวัน สุดท้ายของเทศกาลอยู่เพิง
우리 하늘 가족들 다 되시길 부탁드리겠습니다. 오늘 이 나팔절의
วันนี้ขอให้เราย้อนพิจารณาดู
절기의 유래를
ที่มาของเทศกาลแห่งเสียงแตรด้วยกัน
삼천오백 년 전 모세 당시의 그 역사로 잠시 되돌아가 보게 됩니다.
เมื่อสามพันห้าร้อยปีก่อน โมเสส ได้ใช้เวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืนกับพระเจ้าบนภูเขาซีนาย
모세가 첫 번 십계명을 받기 위해서
เพื่อรับแผ่นศิลาชุดแรก
사십 일 사십 야를
ที่บรรจุพระบัญญัติสิบประการ
하나님과 시내산에 함께 거하며
ใน ช่วงเวลานี้เขามิได้รับ
물도 마시지 아니하고 떡도 먹지 아니하고
ประทานอาหารหรือน้ำเลย
온전히 금식 가운데 보내게 되었습니다. 산 아래에 있던
ชนชาติอิสราเอลที่อยู่ เชิงภูเขาคิดว่าโมเสสคง
이스라엘 백성들의 생각에는
ตายไปแล้ว
양식도 하나 가져가지 아니하고
เพราะโมเสสขึ้นไป บนภูเขา
마실 물도 없이
โดยมิได้นำ อาหาร
저렇게 산에 올라갔는데
หรือน้ำไปเลย
틀림없이 모세는 죽었을 것이다. 이렇게 해서
ด้วยความคิดเช่นนี้
그들은
พวกเขา สร้างรูปเคารพ
금송아지 우상을 만들고
คือวัวทองคำ
그 우상을
พวกเขาก็กระ ทำให้ตัวเองเป็นมลทิน
음란히 섬기며 먹고 마시고 뛰노는
ด้วยการบูชา และเล่นชู้ กับรูปเคารพ
이런 이제 우상 숭배
ทั้งยังกินและดื่ม
그 잘못된
แล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกกัน
현실 속에 빠지게 되었습니다.
พระเจ้าทรงพระพิโรธยิ่งนัก
하나님께서는 굉장히 참 진노하셨습니다.
ต่อการกระทำของเขาทั้งหลาย พระ บัญญัติข้อแรกในพระบัญญัติสิบประการ
십계명 가운데 첫 번째 계명이 뭡니까?
คืออะไรครับ คืออย่ามีพระเจ้าอื่น
나 외 다른 신을 섬기지 말라.
ใด นอกเหนือจากเรา
두 번째가요,
และข้อที่สองคืออะไรครับ
우상을 숭배하지 말라.
อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน
이런 법을
นี่เป็นกฎหมายที่พระเจ้าทรงห้าม
하나님께서 가장
มิให้ฝ่าฝืนโดย เด็ดขาดแต่เหตุการณ์เช่นนี้
금하고 계시는 법인데
ก็ได้เกิดขึ้น
이와 같은
มันช่างน่าสมเพชจริงๆ
상황이 발생이 되었으니까
มิใช่หรือครับ
얼마나 참 안타까운 일입니까?
ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงมอบศิลาสองแผ่นแก่โมเสส
이래서 모세를 통해서 이제 십계명의 돌비를 주시면서
และตรัสว่า
산 아래로 내려가라.
เจ้าจงลงไปเถิด ด้วยว่าชนชาติของเจ้า
백성들이 너무나도
ได้กระทำความชั่วที่น่าสะอิดสะ
가증한
เอียน
이런 일들을 또 벌이고 있다.
ขณะที่โมเสสลงจากภูเขา
그래서 이제 모세가 두 돌비를 받아 가지고 내려오면서
โดยถือแผ่น ศิลาสองแผ่นนั้น เขาได้เห็นการกระทำ
백성들의 모든 그 행위와 행실을 바라보면서
และความ ประพฤติอันชั่วร้ายทั้งสิ้นของประชาชน
너무나도 속에 이제 의분이 일어났고, 이래서 이제 그
และโทสะของ โมเสส
가지고 있던 두 돌비를
ก็เดือดพลุ่งขึ้น
산 아래로 던져서 깨트려 버리게 됩니다.
เขาจึงโยนแผ่นศิลาทิ้งตกแตกเสียที่เชิงภูเขา
그래서 산에 내려와서 이스라엘 백성들 그 잘못을 자꾸
หลังจากที่โมเสสลงมาจากภูเขา
그들에게 고하면서
พระเจ้าก็ทรงชี้ ให้เห็นถึงการอาธรรมทั้งหมด
잘못을 저지른 모든 백성들이
ที่ชนชาติ
한 삼천여 명 정도가 그날
อิสราเอลได้กระทำ และผู้กระทำบาป ประมาณ สามพัน
죽임을 당하는
คน
이런 이제 안타까운 일들이 벌어지게 되었습니다.
ถูกลงโทษถึงตายในวันนั้นเอง หลังจากนั้นประชาชนกลับใจ
그래서 백성들은 자신들의 어떤 잘못된
ใหม่ สำหรับความเชื่อที่ไม่ ซื่อสัตย์ของตน
신앙의 자세에 대해서
และทูลขอการ อภัยโทษจากพระเจ้าด้วยใจจริง
하나님께 다시 속죄하고 회개하는 마음으로
เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นการกลับ ใจใหม่ของเขาทั้ง
하나님께 그
หลาย
죄를 용서해 주기를
พระองค์ทรงสั่งโมเสส
간구했을 때
ให้ขึ้นไปบนภูเขาซีนาย
하나님께서는 성력
ในวันที่หนึ่งเดือน ที่หกตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับแผ่นศิลาพระ
유월 일일 두 번째 십계명을 받으러
บัญญัติสิบประการชุดที่สอง
시내산에 올라오라고 모세에게 그렇게 지시를 했습니다.
ในวันที่หนึ่งเดือนที่หก
이렇게 해서 이제
โมเสสได้ขึ้นไปบนภูเขาซีนาย
성력 유월 일일 시내산에 올라가서
และถืออดอาหารเป็น เวลาสี่สิบ
사십 일간
วันอีกครั้ง
금식을 또 했습니다. 그렇게 해서 이제
ต่อมาเขาได้รับแผ่นศิลาสองแผ่น
두 돌기를 받아가지고 내려오게 되는데
และลงมาจากภูเขาในวันที่ สี่สิบ
그때가 이제
คือวันที่ สิบ เดือนที่เจ็ด
성력으로
ครับ
칠월 십일 사십 일째가 됩니다. 그날을 택해서
พระเจ้าทรงเลือกวันนั้นเป็นวันแห่งการลบมลทินครั้ง
하나님께서는 이스라엘 백성들의 죄를 용서해 주었다
ใหญ่ เพื่อระลึกถึงการที่พระองค์ ทรงอภัยโทษบาปให้แก่ชนชาติอิสราเอล
하시는 뜻에서 대속죄일이라는 절기를 정해주시게 됩니다. 그럼 해마다 대속죄일을
ดังนั้นทุกปีเพื่อไม่ให้พวก เขาจะลืมวันแห่ง
잊어버리지 않도록 열흘 전에
การลบมลทินครั้งใหญ่ จึงมีการเป่าแตรเป็นเวลาสิบวัน
나팔을 불어서 모든 이스라엘 백성들에게
ก่อนที่จะถึงวันเทศกาล มันเป็นการแจ้งเตือนชนชาติ
지금부터는 하나님께 그동안 지었던 죄와 허물들을
อิสราเอล โดยส่งสัญญาณว่า
다
ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับใจใหม่
속죄하고 또 회개의 시간을
จากความ บาปของตน และเตรียมพร้อมสำหรับการไถ่บาปในวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
가집시다 하는 뜻에서 대속죄일을 준비시키는 이와 같은
เทศกาลนี้เรียกว่าเทศกาลแห่งเสียงแตร
나팔을 불게 만들었습니다. 그 절기가 바로
คือวันที่หนึ่ง
성력
เดือนที่เจ็ด
칠월 일일에 해당되는
ตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตรงกับวันนี้ครับ
나팔절 절기가 되겠습니다. 예, 바로 오늘입니다. 예, 그래서
เพราะฉะนั้น
오늘 이 시간은
วันนี้เป็นเวลาที่เราต้อง ชดใช้
우리가 그동안
และกลับ ใจใหม่ต่อความบาปผิดทั้งสิ้น
천상에서 지었던 죄, 또 이 지상에서 지었던 죄,
ที่เรากระทำในสวรรค์
또 죄가 죄인 줄도 알지 못하고
และบาปที่เรากระทำ บนแผ่นดินโลกนี้
죄 가운데 행했던
รวมทั้ง ความบาปที่เราได้กระทำโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นความ
이런 어떤 죄악들까지도
บาป
하나님 앞에 온전히 속죄하고 회개함으로써 하나님께
โดยการทำเช่นนี้
다시금
เราควรถวายคำอธิษฐานแด่
은혜를 덧입고
พระเจ้า
영원한 천국 고향으로
ขอพระเจ้าทรงเปิด ทางให้เราได้รับพระคุณอีกครั้ง
돌아갈 수 있는 길을
และกลับสู่บ้านเมืองสวรรค์ที่นิรันดร์
하나님께 열어달라는 간청을 올리는, 또 간구를 올리는, 자신을 되돌아보면서
เริ่มจากเทศกาลแห่งเสียงแตร เราจะถวายคำอธิษฐาน
하나님의 그 베풀어 주신 은혜에
ทั้งในตอนรุ่งเช้าและตอนเย็น เป็นเวลาสิบวัน
다시 한번 감사를 드릴 수 있는
ในช่วงเวลานี้
이런 절기가
เราสามารถคิดไตร่ตรองถึงตัวเอง
바로 또 나팔절로부터 시작해서
และขอบพระคุณอีกครั้ง
열흘간 제석을 올리는
สำหรับ พระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานแก่เรา
기도의 제단의 의미라고 볼 수 있겠습니다.
ถ้าอย่างนั้นในวันนี้ขอให้เรามาครุ่นคิดถึงความหมายของเทศกาลแห่งเสียงแตรด้วยกัน
그렇다면 오늘 이 나팔절의 의미는
พันธสัญญาเดิมกับพันธ สัญญาใหม่นั้น
구약과 또 신약을 통해서
มีความสัมพันธ์กันเป็นคำพยากรณ์กับการสำเร็จคำ
그 예언과 예언 성취의 그 관계가 또 이루어지겠습니다만,
พยากรณ์ เมื่อพิจารณาถึง
우리가 지었던 많은 죄들 중에
ความบาปทั้งสิ้น ที่เราได้กระทำไป
하늘에서 하나님을 배반하고 이 땅에
ตั้งแต่ความ บาปที่ทรยศพระเจ้าในสวรรค์
쫓겨 내려왔던 죄에서부터
จนเป็นเหตุให้เราถูกขับไล่ลงมาสู่โลกนี้
이 땅에 또 살아가면서
ไปจนถึงบาปที่เรากระทำแม้ในตอนนี้
하나님께서 우리에게 베풀어 주신
คือบาปที่เราไม่รู้สึก ขอบพระคุณสำหรับพระเมตตาแห่งความ
구원의 은혜에
รอด
감사치 못하고
ที่ทรงประทานแก่เรา นอกจากนี้
신앙의 길을 바르게 또 정립하지 못하고
เราก็ยังไม่ได้ กำหนดเส้นทางชีวิตแห่งความเชื่อ อย่างถูกต้อง
세속의 길도 때로는 기웃거리고
บางครั้ง เราจึงแอบมองเส้นทางฝ่าย โลก
천국 길도
โดยไม่ ละทิ้งความโลภทางโลก
버릴 수 있는,
และในขณะเดียวกัน
이래서 늘
เราก็ไม่ กล้าทิ้งหนทางไปสู่สวรรค์ด้วย
이것도 아니고 저것도 아닌
กล่าว คือ
이런 어떤
เราได้ดำเนินชีวิตโดยไม่ได้ยึดมั่นในทางใดทางหนึ่งและใช้ชีวิตอย่างลังเลช่วงเวลาระหว่างเทศกาลแห่งเสียงแตร
생활들을 산 우리의 그 모습들에 대해서 하나님께 또 이번
และวันแห่งการลบ
나팔절로부터 대속죄일에 이르는
มลทินครั้งใหญ่
이 기간 동안에
เราทุกคนต้องกลับใจใหม่ และขอการไถ่บาปจากพระเจ้า
회개하고 또 속죄를 구할 수 있는
สำหรับวิถีชีวิตที่ไม่ คู่ควรของเราเหล่านี้ครับ
그런 우리가 되어야 되겠습니다. 계시록
ดังที่มีเขียน ไว้ในหนังสือวิวรณ์
삼 장에 주신 말씀과 같이
บทที่สาม การที่เราไม่เย็นไม่ร้อน นั้น
차지도 아니하고
ก็ถือได้ว่าเป็น หนึ่งในความบาปที่ร้ายแรง
더웁지도 아니하고 이런 상태에 놓인 것도 역시 하나의 큰 죄라고 볼 수가 있겠습니다.
หากมันไม่เป็นความบาป
그것이 만 일 죄가 아니라 면
ทำไมพระเจ้าจึงตรัสว่า
하나님께서
เพราะเหตุที่เจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่เย็นและไม่ร้อน
이같이 너희가 차 지도 아니 하고 뜨겁지도 아니하니 내 입 에서 너를
เราจะทำอย่างไรครับ เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา
어 떻게 하신다고요? 토하여 내치리라. 하늘에서
แม้พระเจ้าทรงอภัยความบาปผิดอันมหันต์
그 엄 청난 죄를 하나 님께서 다
ที่เรากระทำในสวรรค์แล้ว
용서해 주신 데도 불구 하고
แต่ความเชื่อของเรากลับล้มเหลวในการถวายความขอบพระคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ยิ่งไปกว่านั้นเรายังไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาที่พระองค์ประทานแก่เราอย่างสมบูรณ์
그 은혜에 대 해서 감사 치도 못하고 또 하 나님 준행하라고 하 신 그 일들을 제대로 준행치 못하 는 우리의 그 신앙, 하나님께서 알려 주신 진리 임에도 불구하 고 진리에 대한
แม้จะเป็นสัจธรรมที่พระเจ้าทรงเปิดเผย แต่เราก็กลับไม่มีความมั่นใจในสัจธรรม
확 신도 갖지 못하 고 이런 어떤 삶을
ผมหวังว่าในช่วงสัปดาห์แห่งการอธิษฐานนี้
우리가 다 회개할 수 있 는
พวกเราทุกคน จะถวายคำอธิษฐานแห่งการกลับใจใหม่
이번 또 가을 나팔절 또
ในเรื่องการใช้ชีวิตลักษณะนี้อย่างสมบูรณ์ครับ
기도 주 간의 기 도가 또 되었으면 좋겠습니다.
ด้วยเหตุนี้ในวันนี้
그래서 오늘 여러분 과 더불어 서
ผมจึงอยากจะใช้เวลาครุ่นคิดถึงเรื่องเหล่านี้กับพวกท่านอย่างลึกซึ้ง
열 처녀의 비유 와 진리의 확신이라는 주제를 가지 고
ภายใต้คำเทศนาหัวข้อ
또 이런 모든 문 제에 대해서
คำอุปมาเรื่อง หญิงพรหมจรีสิบคน
깊이 있게 생각을 한번 해보도록 하겠습
และความมั่นใจในสัจธรรม เมื่อเราพิจารณามัทธิวบทที่ยี่สิบห้า
니다.우리 마태복음 이십오 장의 장면 을 보면
เราจะพบคำอุปมาเรื่องหญิงพรหมจรีสิบคน
열 처녀의 비유가 나옵니다.
ขอให้เรามาดูมัทธิวบทที่ยี่สิบห้า
마태복음 이십오 장으로 말씀
ด้วยกันครับ มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้าข้อที่หนึ่ง
마태복음 이십오 장 일 절의 말씀 봅니다.
เมื่อถึงวันนั้นแผ่นดินสวรรค์
그때에 천국은 마치 등을 들고
จะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารีสิบคน
신랑을 맞으러 나간
ถือตะเกียงของตน
열 처녀와 같 다리니
ออกไปรับเจ้าบ่าว
그 중에 다섯은
เป็นคนโง่ห้าคนเป็นหญิงมีปัญญาห้าคน
미련하 고 다섯은
ฝ่ายคนโง่นั้น
슬기 있는지라.
เอา ตะเกียงของตนไป
미련한 자들은 등을 가지되
แต่หาได้เอาน้ำมัน ไปด้วยไม่
기름을 가지지 아니하고
คนที่มีปัญญา นั้น
슬기 있는 자들은 그릇에
ได้เอาน้ำมันใส่กาไปกับ ตะเกียงของตนด้วย
기름을 담아 등과 함께 가져갔더니, 기름은
น้ำมันเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรครับ
뭘 비유한다고 했습니까?
เป็นสัญลักษณ์แทนความเชื่อ
믿 음이죠.
ข้อที่ห้าครับ
오 절의 말씀 보시면
เมื่อเจ้าบ่าว ยังช้าอยู่ก็พากันง่วงเหงาและหลับไป
신랑이 더디 오므로 다 졸며 잘세
ครั้นเวลาเที่ยง คืน
밤중에 소리가 나되
ก็มีเสียงร้องมาว่า เจ้าบ่าวมาแล้ว
신랑이로다 맞으러 나오라 하며,
จงออกมารับท่านเถิด
이에 그 처녀들이 다 일어나 등을 준비할세
พวกหญิงพรหมจารีเหล่านั้น ก็ลุกขึ้นตกแต่ง ตะเกียงของตน
미련한 자들이 슬기 있는 자들에게 이르되
พวกที่โง่นั้น ก็พูดกับพวกที่มีปัญญาว่า
우리 등불이 꺼져가니
ขอแบ่งน้ำมันของท่านให้เรา
너희 기름을 좀 나눠달라 하더니,
บ้าง ตะเกียงของเราจวนจะดับอยู่แล้ว
슬기 있는 자들이 대답하여 가로되
พวกที่มี ปัญญาจึงตอบ
우리와 너희의 쓰기에 다 부족할까 하노니
ว่า น่ากลัวน้ำมันจะไม่พอสำหรับ เราและเจ้า
차라리 파는 자들에게 가서
จงไปหาคนขาย
너희의 살 것을 사라 하니,
ซื้อสำหรับตัว เองจะดีกว่า
저희가 살아간 동안에
เมื่อกำลังไปซื้อนั้น เ จ้าบ่าวก็มาถึง
신랑이 오므로 예비하였던 자들은
ผู้ที่พร้อมอยู่แล้ว
함께 혼인잔치에 들어가고
ก็ได้ไป กับท่าน ในการเลี้ยงเนื่องในงานสมรส
문은 닫힌지라.
และประตูก็ปิด
그 후에 남은 처녀들이 와서 가로되
ภายหลังหญิงพรหมจารีอีกห้าคนก็มาร้องว่า
주여 주여 우리에게 열어주소서.
ท่านเจ้าข้า ท่านเจ้าข้า
대답하여 가로되
ขอเปิดให้ ข้าพเจ้าเข้าไปด้วย
진실로 너희에게 이르노니
ฝ่ายท่าน ตอบว่า
내가 너희를
เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า
알지 못하노라 하였느니라.
เราไม่รู้จักท่าน
그런즉
เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่
깨어 있으라. 너희는 그날과 그 시간을
เพราะท่านทั้งหลาย
알지
ไม่รู้กำหนดวันหรือโมงนั้น
못하느니라 했습니다. 마지막 때
หญิงพรหมจารีโง่ห้าคน
잘못된 판단을 한 다섯 처녀가 있고
ได้ตัดสินใจผิด และหญิงพรหมจารีที่มีปัญญาห้าคน
판단을 잘한
ตัดสินอย่างถูกต้อง
다섯 처녀가 있습니다.
หญิงพรหมจารีโง่ห้าคน
미련한 다섯 처녀는 영원한 어떤 후회를 남길 일을 했습니다.
ทำบางสิ่งที่ ทำให้พวกเขาต้องเสียใจชั่วนิรันดร์ พวกเขา คิดในใจว่า
신랑이 오면 그때
มันไม่สายหรอกที่เราจะเตรียมตัวเมื่อเจ้าบ่าวมาถึง
준비해도 늦지 않지 않겠는가?
อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไป
아니었습니다.
แล้ว
우리의 믿음은
ความเชื่อของเราต้อง
항상 준비가 되어 있어야 되지
พร้อมเสมอ เราต้องไม่ตกอยู่ในสภาวะที่หมดความ
믿음이 고갈된
เชื่อ
그런 상태에 빠져서는 안 되겠습니다.
ในคำอุปมาเรื่องหญิงพรหมจารีสิบคน
열 처녀의 비유 중에 다섯 처녀는 지혜롭고
มีกล่าวว่าเป็นคนโง่ห้าคน เป็นหญิงมีปัญญาห้าคน
다섯 처녀는 미련했다.
หญิง พรหมจารีที่มีปัญญาห้าคนได้
지혜로운 다섯 처녀는
เข้าไปในการเลี้ยงเนื่องในงานสมรสพร้อมกับเจ้าบ่าว
신랑과 더불어 혼인잔치에 들어갔고
แต่หญิงพรหมจารีที่ โง่ห้าคนนั้น
미련한 다섯 처녀는
ไม่ได้เข้าไป
들어가지 못했다는 이런 어떤 비유를 통해서
นี่เป็นคำพยากรณ์ที่แจ้งให้เราทราบถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
미래에 대한 것을 알려주신 예언이 있습니다.
หญิงพรหมจารีที่มีปัญญาห้าคนได้จัดเตรียมอะไร
지혜로운 다섯 처녀는 뭘 준비했다고 했습니까?
พร้อมกับตะเกียงครับ พวกเขาเตรียมน้ำมันไว้พร้อม
등과 더불어서 무엇을요?
แล้วหญิงพรหมจารีที่โง่เขลาล่ะครับ
기름을 준비했고 미련한 처녀는요,
ฝ่ายคนโง่นั้นเอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่
등만 가졌지 기름을 준비하지 못했더라고 했습니다. 여러분, 등이 있으면
พี่น้องชาย พี่น้องสาวครับ เป็นเรื่องที่แน่นอนมิใช่หรือครับว่า
자연히 기름이 있어야 의미가 있는 것 아니겠습니까?
หากมีตะเกียง ก็ย่อมต้องมีน้ำมัน
근데
ถึงจะมี ประโยชน์ทว่าขณะที่หญิงพรหมจารีที่มีปัญญา
등과 기름을 지혜로운 처녀들은 준비했는데 미련한 처녀들은
เตรียมทั้งตะเกียงและน้ำมันไว้พร้อม
등은 준비했지만
หญิงพรหมจารีที่โง่
기름은
เขลา
준비치 못한
ก็จะเตรียมแต่ตะเกียง เท่านั้น
이런 이제
ไม่ได้เตรียม น้ำมัน
안타까움 가운데 있었습니다. 여러분, 아버지 어머니께서 우리 자녀들에게 교훈 주실 때
ทุกท่านครับ พระ บิดาและพระมารดาทรง สอนเราเกี่ยวกับความหมายของ ตะเกียงที่ต้องเติมน้ำมันว่าอะไรครับ
등은 뭐라고 했습니까?
พระองค์ ทรงสั่งสอนเราว่าตะเกียงหมาย
우리가 가지고 있는 진리를 의미한다고 하지 않았습니까?
ถึง สัจธรรมที่เรามีมิใช่หรือครับแล้วน้ำมันล่ะครับพระองค์ทรงสอนเราว่าน้ำมันเป็นสัญลักษณ์
기름은요, 어두운 세계를 밝힐 수 있는
แทนความเชื่อที่สามารถทำให้
기름이라 이렇게
โลกอันมืดมิดสว่างได้
말씀해 주셨습니다.
เพราะฉะนั้นจาก
그럼 두
คำสั่งสอนของพระองค์
비유의 내용 가운데 보면
เราสามารถเข้าใจได้ว่าหญิงพรหม
지혜로운 처녀들은
จารีที่มีปัญญา
하나님을 향한
มีความเชื่อที่มั่นคงต่อ
굳건한 믿음이 있었고
พระเจ้า
하나님의 가르침에 대한
และมั่นใจในคำ สั่งสอนของพระองค์
확신이 있었는데,
แล้วหญิงพรหมจารีที่โง่เขลาล่ะครับ
미련한 처녀들은 진리 안에는 있는 것 같은데
แม้จะอยู่ในสัจธรรม แต่พวกเขาก็ ยังขาดน้ำมัน
믿음에 대한 이 기름이
ซึ่งก็คือ ขาดความเชื่ออยู่
부족한 것입니다.
หาก เราไม่มั่นใจในสัจธรรมที่
하나님께서 가르친 진리에 대해서
พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้
확신하지 못하고 남 앞에
และไม่ สามารถเป็นพยานถึงสัจธรรมต่อหน้าผู้อื่นได้
확신하다고 말하지 못한다면
เราจะ กล่าวได้หรือไม่ครับว่า
그럼 오신 그 하나님을 우리가
เราเชื่อในพระเจ้าผู้เสด็จมาสู่โลกนี้
믿는다는 뜻입니까? 믿지 못한다는 뜻입니까?
เราควรกล่าวด้วยความมั่นใจว่า เพราะว่า
하나님께서 가르쳐 주신 진리이기 때문에
นี่คือสัจธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอน
이거야말로 세상을
นี่จึงเป็น สัจธรรมที่จะช่วยโลกให้รอดอย่างแท้จริง
구원할 진리다.
มีคริสตจักรแห่งเดียวในโลก
그렇다면 전 세계
ที่สามารถช่วยโลกให้รอดได้
세상을 구원할 교회는 딱 한 군데 있습니다.
ที่นั่นคือคริสตจักรใดครับ
어떤 교회입니까?
พระเจ้าทรงเสด็จมาสู่โลกนี้ด้วย
하나님께서 오셔서
พระองค์เอง
영원히 죽을 수밖에 없었던
เ พื่อคนบาปแห่งสวรรค์ผู้ต้องไปสู่ความตายนิรันดร์
우리 하늘 죄인들,
เรา ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปสู่นรกแต่พระเจ้าทรงเปิดหนทางแห่งชีวิต
내버려놓으면 지옥 갈 수밖에 없었던 이런 죄인들에게 삶의 길을 열어주시고
หนทางแห่งความรอด และประทานพระคุณทั้งหมดแก่
또 구원의 길을 열어주시고
เรา เพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์ได้
천국 갈 수 있는
ด้วยเหตุผลต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น
모든 은혜를 베풀어 주셨는데, 진리에 대한
เราจึงควรมีความ มั่นใจ
확신만 우리가 가질 것이 아니라
ในสัจธรรมนี้ ตลอดจนมีความเชื่อมั่น
진리에 대한 신용도 있어야 되겠고
อย่างแรงกล้า และความภาค ภูมิใจในสัจธรรมนี้
진리에 대한
ครับ
자부심도 있어야 되겠고, 그걸
และเราต้องมีความเชื่อที่จะโอ้อวดถึงสัจธรรม
주변 사람들에게 자랑할 줄도 아는,
และแบ่งปันกับคนรอบข้างด้วย
또 전할 줄도 아는 믿음을 가져야 되겠다는 것입니다.
เรา ต้องกล่าว อย่างมั่นใจ
우리는 과연 이 진리에 대해서
ต่อหน้าทุกคนว่า
누가 앞에라도 자신 있게
ถ้าท่านไม่เชื่อในพระมารดาของเรา
우리 하늘 어머니를 믿지 아니하면
ท่านก็ ไม่สามารถรับความรอดได้
구원 못 받습니다.
ถ้าท่านไม่เชื่อในพระ คริสต์พระอันซัง
그리스도 안상홍을 믿지 아니하면
โฮง ท่านก็ไม่สามารถรับความรอดได้
구원 받을 수 없습니다.
พระนามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้
천하 인간의 그 이름 외에는 다른 이름을 우리에게
ไม่ทรงโปรดให้มี ในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
주신 적이 없습니다.
ฝ่าย เราต้องเป็นผู้ที่สามารถโอ้อวด
이걸 이제 우리가 자랑할 줄 알아야 된다는 것입니다.
เช่นนี้ได้ครับ
믿음의 기름을
เราต้องถามตัวเองว่า
가졌느냐
เรามีน้ำมันแห่งความเชื่อหรือไม่
갖지 못했느냐. 기름을 가진 사람과
ในที่นี้
등만 가지고 있는 사람의
เราสามารถเห็นความแตกต่าง
이 구분이
ระหว่างผู้ที่มีน้ำมันกับผู้ที่มีเพียงตะเกียงได้ชัดเจน
여기서 확연히 되어진다는 것이죠.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้า
그래서
ทรงสั่งสอนเราถึง
하나님께서는 우리에게
ความจำเป็นของการประกาศ
전도하라고 하시는 것이
การประกาศข่าวประเสริฐเป็นวิธีการ
믿음의 기름을 우리가 아직까지
ยืนยันว่า
갖고 있는가 확인할 수 있는 것이
เรายังมีน้ำมันแห่งความเชื่ออยู่หรือไม่
바로 전도라고 말할 수 있겠습니다. 우리가 전하는 이 가르침은
คำสั่งสอนที่เราประกาศนั้น
우리 개인의 어떤 사상이 아닙니다.
ไม่ใช่ความคิด ส่วนตัวของเรา แต่ทั้งหมดเป็นคำสั่งสอนที่เราได้รับมาจากใครครับ
누구의 가르침을 우리가 전수받은 것입니까? 안상홍님께서
หากเรา มั่นใจว่าพระอันซังฮงทรงเป็นพระคริสต์ที่
인류를 구원하기 위해서 이 땅에 오신 참 그리스도라는 사실이
แท้จริง ผู้เสด็จมาสู่ แผ่นดินโลกเพื่อช่วยมนุษยชาติให้รอด
확신이 된다면 그 모든 그 가르침에 대한
แล้ว เราจะต้องมี อะไรในคำสั่งสอนของพระองค์ด้วยครับ
뭐도 있어야 되겠습니까? 확신도 있어야 되겠습니다.
เราต้องมีความมั่นใจในคำสั่งสอนของพระองค์
이 확신을
และส่งต่อความมั่นใจนั้นให้แก่ผู้อื่น
전할 줄 아는 그런 우리가 되어야 됩니다.
ลองคิดดูสิครับว่า
옛날 그 엘리야 당시에
ความเชื่อของชนชาติ อิสราเอล
이스라엘 백성들의 믿음 상태가
ในสมัยเอลียาเป็นอย่างไร
어떠했습니까?
มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ
한쪽은
แปดร้อยห้าสิบ
바알과 아세라를
คน ที่นมัสการพระบาอัล
숭배하고 엘리야는
และอาเชรา
오직 여호와 하나님에 대한 신앙을 가지고
และมีเอ ลียาผู้มีความเชื่อในพระเจ้าพระเยโฮวาห์องค์ เดียว
거짓 선지자 팔백오십 인과
สองฝ่ายนั้นได้ต่อสู้ กัน
대적을 했습니다.
อย่างไรก็ดี
근데 그 광경을
ชนชาติอิสราเอลที่เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั้น
구경하던 이스라엘 백성들은
มิได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย
어느 편에도 서지 않습니다.
พวกเขาลังเลใจและถามตัวเองว่าฝ่ายใดจะถูก
이쪽일까 저쪽일까 흔들흔들
ฝ่ายนี้ หรือฝ่ายนั้น
다 갔다 했습니다.
แม้ชนชาติอิสราเอลถูกเลือกให้เป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร
이스라엘 백성들이 하나님께서 선택한 성민이라는 의미로 본다면
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ แม้จะมีตะเกียงแต่พวกเขายังขาดสิ่ง
등은 갖고 있었지만
ใดอยู่ครับ
그러나 그들 속에 뭐가 빠져 있습니까?
พวกเขาไม่มีน้ำมันเลย คือไม่มีความเชื่อใน
하나님에 대한
พระเจ้าพวก
믿음이 다 빠져 있는 상태예요.
เขาจึงไม่สามารถแยกแยะความแตก ต่างระหว่างความจริงกับความเท็จได้ความสับสนของพวกเขา
바알과 아세라 우상을 숭배하는데도 불구하고 그것이 참인지 거짓인지
มาจากความจริงที่ว่า บรรดาผู้ที่นมัสการพระบาอัลกับอาเชรา
구분도 하지 못하고, 왜냐하면 저쪽은
นั้นดูมีอานุภาพมาก
워낙 세력이 크니까.
ราชินีเยเซเบลก็บูชาพระบาอัลและอาเชราด้วย
이세벨이라는 여왕도 바알신과 아세라신을 섬기죠.
จำนวนปุโรหิตของพวกเขาก็มี มากมายมหาศาล
그리고 그들의 제사장 숫자들이 엄청나죠.
เมื่อเห็นพวกเขาถวายเครื่อง
그들이
บูชา
제사하는 걸 보면
ก็ดูเหมือนยิ่ง ใหญ่มากทีเดียว
굉장히 대단해 보이죠.
อย่างไรก็ดี
근데
ฝ่ายประชากรของพระเจ้า
이쪽 편을 보니까 숫자도 적고
นั้น มีจำนวนค่อนข้าง น้อย
초라해 보이고
และดูเหมือนว่าทุก อย่างจะต่ำต้อย
모든 것이 세상
และขาดไปใน ทุกด้าน
표현으로 한다면 없어 보입니다.
ด้วยเหตุนี้ประชาชนทั้งหลายหวั่นไหว
백성들이 하나님을 여호와를 믿는다고 하면서도
แม้จะอ้างว่าตนเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าพระเยโฮวาห์ก็ตาม
갈팡질팡했습니다. 그래서
สุดท้ายแล้วผู้ เผยพระวจนะเอลียา
결국은 이제 그들과
ก็เผชิญหน้ากับผู้เผยพระวจนะ
엘리야가
เทียมเท็จเหล่านั้น
대결이 벌어지지 않습니까?
มิใช่หรือครับ พวกเขาร้องออกพระนามพระเจ้าของตน
그들이 종일 아침부터 시작해서
ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง
오후 한 번째 뜨는 시간까지도
โดยหวังที่จะได้รับคำตอบแต่ก็ไม่มีเสียง
그들의 그 신의 이름을 부르면서
และไม่มี คำตอบจากสวรรค์
응답을 바랐지만
เมื่อนั้น เอลียาได้
하늘로부터 응답이 내려오지 않으니
เอาชนะพวกเขาทั้งหมดต่อหน้าบรรดาผู้ที่มาชุมนุมกันที่นั่น
엘리야가 그들을 물리치고
เขาพูดกับประชาชนว่า
백성들에게 너희들
ดังที่เจ้าเห็น พระของเขาทั้งหลายนั้น
본 그대로 저들의 신은 아무것도 아니다.
ไม่เป็นอะไร เลย พระของพวกเขาเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์แต่พระเจ้าของ
저들의 신은 억지로 만들어진 신에 불과하지만
เรามิทรงเป็นเช่นนั้น
우리 하나님은 그러하지 않는다.
เอลียาให้ประชาชนเข้ามาใกล้
그래서 백성들로 하여금 다 엘리야에게 나오게 하고
และถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า
하나님께
เมื่อเขา ซ่อมแท่นบูชา
제물을 올리고 또
และวางเครื่องเผาบูชาไว้บนแท่นบูชา
제단을 통해서 기도의 간구를 올렸을 때
แล้วอธิษฐานแด่พระเจ้า
하늘로부터 불이 내려와서 그 제물과
เหตุการณ์ อัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คือไฟก็ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่เครื่องเผาบูชา
고랑에 있는 물들을 다 핥아버리는 이런 놀라운
และเลียน้ำซึ่งอยู่ในคูใช่ไหมครับ
장면들을 아닙니까? 그때 백성들이
ขณะนั้นเมื่อประชาชนยังลังเลเอลียาก็ตะโกนด้วยความอึดอัดใจว่า
우물쭈물하니까 엘리야가 답답해서 외쳤습니다. 어느 때까지 너희는
ท่านทั้ง หลาย จะขยะแขยงอยู่ระหว่างสองฝ่ายนี้นานสักเท่าใด
둘 사이에서 머뭇머뭇하렵니까?
นั่นก็เพราะว่า
그들이
ในมุมมองฝ่ายวิญญาณ
기름이 바닥에 났기 때문입니다.
น้ำมัน ของเขาหมดลงแล้วครับ
영적으로 바라보면 등은 가지고 있지만 하나님의 백성이라는
แม้พวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรรแต่พวกเขากลับไม่มีน้ำมัน
선민으로서 선택은 받았지만 기름이 하나도 없는 가운데 있다 보니까
ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงขาดความ เข้าใจที่ถูกต้อง
우상에 대한 이와 같은
ในการแยกรูปเคารพ
올바른 어떤 분별력도 없고
และพวกเขาก็ ไม่มีความเชื่อในพระเจ้า
하나님에 대한 확신도 없고,
ในท้ายที่สุด
그래서 대결에서
ประชาชนได้พูดว่าอะไร
엘리야가 결국 승리하고
หลังจากที่เอลียาได้รับชัยชนะ
바알의 선지자들을 다
และกำจัดผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลให้หมดไปครับ
멸절시키고 난 면후에라야 비로소 백성들이
พวกเขา กล่าวว่าพระเยโฮวาห์
뭐라고 했습니까? 여호와 그는
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง
우리의 참 하나님이시다. 내가 지금 믿음의 기름을
ตอนนี้ เรามีน้ำมัน แห่งความเชื่อหรือไม่
갖고 있는지 없는지,
คำตอบของคำถามนี้
그것은 오직
พบได้เมื่อเราเปิดเผยความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้าครับ
이와 같이 많은 다른 사람들에게도
นี่จะแสดงให้ เราเห็นว่าเราสามารถเปิดเผย
자신 있게 하늘의 원리를 드러낼 수 있고
และเป็นพยานถึงสัจธรรม
증거할 수 있는
เรื่องพระมารดา แห่งฟ้าสวรรค์แก่คนอื่นได้อย่าง
이런 어떤 그 믿음을
มั่นใจเพียงใด
우리가 보였을 때
นี่เป็น เครื่องพิสูจน์ว่า
믿음의 기름을
เรามีน้ำมันแห่งความเชื่ออยู่หรือไม่มิใช่หรือครับ
준비하고 있다는 사실을 대변하는 내용이라고 볼 수 있지 않겠습니까?
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงรับสั่งเราว่า
그래서
จงมีใจกล้า
우리 하나님께서는
ขณะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้
세상에서 담대하라고 했습니다.
ขอให้เรามาดูยอห์ นบทที่สิบหกด้วยกัน
요한복음 십육 장을 한번 찾아봅시다.
ให้เราพิจารณาพระวจนะของพระเจ้า
요한복음 십육 장
ในยอห์นบทที่สิบหก
삼십삼 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
ข้อที่สามสิบสาม ยอห์นบทที่ สิบหกข้อที่สามสิบสาม
요한복음 십육 장 삼십삼 절입니다.
ครับ เราได้ บอกเรื่องนี้แก่ท่าน
이것을 너희에게 이름은
เพื่อท่านจะได้ มีสันติสุขในเรา
너희로 내 안에서 평안을 누리게 하려 함이라.
ในโลกนี้ ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด
세상에서 너희가 환난을 당하나
พระองค์ทรงบัญชาให้เราทำอย่างไร
담대하라.
ครับ
어떻게 하라고 했죠?
จงชื่นใจ ในพระคัมภีร์ฉบับ อื่น
담대하라고 했습니다.
ก็บันทึกว่าจงมีใจกล้า
담대하라.
เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว
내가 세상을 이겼노라 하시니라 하고 했습니다. 아버지 걸어가신 길,
หากเราเดินตามเส้นทางที่พระบิดา
어머니 걸어가신 길을
และพระมารดาทรงดำเนิน
우리가 그대로 걷는다면
เราก็จะสามารถมีความเชื่อที่
우리 역시도
เอาชนะโลกได้เหมือนพระองค์มิใช่หรือครับ
세상을 이길 수 있는 믿음을 다 소유할 수 있지 않겠습니까?
มีกล่าวไว้ว่า
이 진리의 빛은 말이죠,
ความสว่างแห่งสัจธรรมนั้น ไม่ควรถูกซ่อนไว้ใต้พื้น
마루 밑에 감춰놓는 게 아닙니다. 옛날 똥불을 켜던 그 시대에
ในสมัยก่อนเมื่อผู้คนใช้ตะเกียง มีใครจุดตะเกียงแล้ว
불을 켜서 마루 밑에
ซ่อนไว้ใต้พื้นไหมครับ
숨겨놓는 사람이 있습니까? 빛은
จุดตะเกียงแล้วตั้ง ไว้บนยอดบนสุด
집의 제일 높은 꼭대기에
เพื่อให้ส่องสว่างไปทั่วทั้งบ้าน
비춰두어서 집안
มิใช่หรือครับ
홀 다 밝힐 수 있도록 하지 않습니까?
พูดอีกอย่างหนึ่ง คือความสว่างมีไว้เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดเผย
다시 말해서 빛은 드러내는
ครับ
역할을 해야 되는 것입니다. 빛은
ภารกิจของความ สว่าง
감추는 어떤 사명이 아니고
ไม่ใช่การปิดบัง แต่ เปิดเผยสิ่งต่าง
드러내는 사명입니다. 아버지도 드러내시고
ๆ เราควรที่จะเปิดเผยให้ทราบถึงพระเจ้าพระบิดา
어머니도 드러내시고
พ ระเจ้าพระมารดา
우리 교회도 드러내시고
ค ริสตจักรของเรา
진리도 드러내시고.
และเกี่ยวกับสัจธรรมด้วย เพราะทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งสอนของใครครับ
왜냐하면 이 가르침이 누구의 가르침입니까?
หากนี่เป็นคำสั่งสอนของพระเจ้า
하나님의 가르침이라면
ก็คงไม่มีคำสั่งสอนอื่นใด
세상을 구원할 가르침이
ที่จะช่วยโลกให้รอดได้
이것 외에는 절대 없습니다.
네. 그렇다면 이제는
เช่นนั้นแล้วในเวลานี้
우리가 뭘 준비를 해야 되는가?
เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
이제는
เวลานี้ฝ่ายเรา
내가 가지고 있는 믿음의 기름이
จำเป็นต้องวัดปริมาณน้ำมันแห่งความเชื่อของตนว่า
얼마나 지금 남았는가를
มันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน
측정해 볼 필요가 있습니다.
เราไม่ควรอยู่อย่างสุขสบาย
등만 우리가 갖고서
โดยมีเพียงตะเกียง
몸만 하나님의 교회
ซึ่งก็คือเป็นสมาชิกคริสตจักรของพระเจ้าเพียงภายนอกเท่านั้น
성도가 아니라 하나님께서 알려주신 모든 진리에 대해서는
แต่เราควรมั่นใจในสัจธรรมทั้งหมด
백 퍼센트 확신하기 때문에
ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เรา
아버지 하나님과 어머니 하나님을 신앙하고
เราควรถือว่า ช่วงเวลาแห่งความเชื่ออันล้ำค่าของเรา
경배하는 믿음의 시간을
คือช่วงเวลาที่เรา
가장
สามารถยำเกรง พระเจ้าพระบิดา
행복한 시간으로 여기고 이 길을 끝까지 또 따라가겠다.
และพระเจ้าพระมารดา เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด และมุ่งมั่นที่จะเดินตามเส้นทาง
이런 어떤
นี้ไปจนถึงที่สิ้นสุดครับ
믿음을 우리가 소유해야 되겠습니다. 이래서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่บรรดาอัครทูต
사도들은 또 믿음의 선진들은
และบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ ไม่ยอมแพ้
여러 가지 포기해야 될 어떤
แม้ตกอยู่ใน สถานการณ์ที่คนอื่นๆ
상황이 와도 포기가 없었습니다.
อาจยอมแพ้ได้
복음을 전하는 일에는
พวกเราทุกคนรู้ดีผ่านพระคัมภีร์ว่า
거침이 없이
พวกเขาทั้งหลาย
지구라는 도피성이
ต่างก็ทำงานอย่างหนักเพื่อข่าวประเสริฐ
하나님의 세계로
ด้วยความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงโลก
변모되기를 바라는 마음으로서
เมืองลี้ภัย
열심히 사마리아 땅끝까지
ให้กลายเป็นโลกของพระเจ้า และนำโลกไปสู่การกลับใจใหม่
세상을 회개시키는 일에 모두가 또
โดยการประกาศ ข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ
애를 썼다는 것을 이미 성경을 통해서 여러분께서도
ทั้งในสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดิน
잘 알고 있는 바입니다.
โลก ขอให้เรามาพิจารณาดูตัวเองว่า
우리가 과연 천국을 바라보면서
เรากำลังเดินบน หนทางแห่งความเชื่อ
믿음의 길을 가고 있는지,
โดย มองไปที่สวรรค์
아니면 이 땅에서의 삶을 바라보면서 이 믿음의 길을 걷고 있는지
หรือกำลังเดินบน หนทางแห่งความเชื่อโดยมองชีวิตบนโลกนี้
잘 한번
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่มีใครสูญเสีย
분별해서 아버지께서 또 어머니께서 이끌어 가시는
หรือพลาดแผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์
영원한 천국 영생의 길,
และเส้นทางแห่ง ชีวิตนิรันดร์ ที่พระบิดาพระมารดาทรงนำเราไป
그 나라를 한 사람도 놓치거나 잃어버리지 않는
แม้แต่คนเดียว
여러분과 제가 꼭 되시길 바라겠습니다.
ในมุมมองฝ่ายจิตวิญญาณ
그러하지 못했던
ช่วงเวลาที่เราไม่มองไปยังสวรรค์
시간들도 역시
ก็ ถือเป็นความบาปเช่นกัน
영적으로 바라보게 되면 죄입니다. 무슨 죄냐?
เป็นบาปอะไรครับ
하나님을
บาปที่ไม่ เชื่อในพระเจ้าอย่างถูกต้อง
올바르게 믿지 못했던 죄,
และบาปที่ไม่มั่นใจในคำสั่งสอนของพระเจ้า
하나님의 가르침을 확신하지 못했던 죄.
โดยผ่านสัปดาห์แห่งการอธิษฐาน
이번
วันแห่งการลบมลทินครั้ง
나팔절로부터
ใหญ่นี้ขอให้เรา
대속죄일에 이르는
เชื่อมั่นในพระคำที่ว่าเราได้ชนะโลก
시간을 통해서 내가 세상을 이겼는데 너희도 세상을
แล้วดังนั้นท่านทั้ง หลายก็ควรชนะโลกเหมือนกัน
이겨야 된다. 담대함을 가지라.
จงมีใจกล้าเถิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
어떤 일이 있더라도 항상 내가 너를 도울 것이다
เราจะช่วยท่านเสมอผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครอบครัวแห่งสวรรค์ทุก
하신 이 말씀에 확신을 갖고
คนจะมีความมั่นใจในพระวจนะเหล่านี้
아버지 어머니 그 영광을 온 사마리아 땅 끝까지
และพยายามเป็นพยานถึงพระสิริของพระบิดา
힘있게 또 증거하는 우리 하늘 가족들
และพระมารดาในทั่วโลก
다 되도록 합시다. 예, 우리 이사야 사십일 장 한 말씀만 더 하도록 하겠습니다.
ขอให้เรามาดูอีกสักข้อในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ขอให้เรามาดู
이사야 사십일 장
คำสั่งสอนในอิสยาห์บทที่
십 절의 가르침을 보도록 하겠습니다.
สี่สิบ เอ็ด ข้อที่ สิบ ด้วยกันครับ บทที่ สี่สิบเอ็ด
사십일 장 십 절입니다.
ข้อที่สิบครับ อย่ากลัวเลย
두려워 말라.
เพราะเราอยู่กับเจ้า
내가 너와 함께함이니라.
อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า
놀라지 말라.
เราจะหนุนกำลัง
나는 네 하나님이 됨이라.
เจ้าเออ เรา จะช่วยเจ้า
내가 너를 굳세게 하리라.
เออ เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา
참으로 너를 도와주리라. 참으로 나의 의로운 오른손으로 너를 붙들리라. 자, 이사야 사십일 장에 보니까
ในอิส ยาห์บทที่สี่สิบเอ็ด มีบันทึกไว้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราทั้งหลาย
하나님께서는 우리를 도와주신다고 했습니다.
ทุก ท่านครับ
여러분, 이 말씀 믿으십니까?
ท่านเชื่อพระวจนะนี้ไหมครับ ท่านมั่นใจไหมครับ
확신이 되십니까?
หากเป็นเช่นนั้น
그렇다면 다른 것
ก็ไม่มีอะไรที่เราต้อง คิดอีกแล้ว
아무것도 우리가 생각할 필요 없습니다.
พระเจ้าทรงช่วยและเสริมกำลังเราด้วยพระองค์เอง
하나님께서 도우시고 하나님께서 힘주시고
โดยทรงสั่งสอนเราว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าจนถึง
두려워하지 말라. 내가 끝까지 너희와
ที่สุด
함께하겠다 하신 이 말씀,
พระเจ้าประทานพระสัญญานี้แก่เราไว้เป็นหลักประกัน
하나님께서 언약으로
ครับ
보증으로 말이죠. 쉽게 말하면
พูดให้ง่ายคือนี่ก็เหมือนกับว่าพระเจ้า
약속 어부로 하나님께서
ทรงเขียนตั๋วสัญญาใช้เงินให้แก่เรา
적어주셨다고 이렇게 보시면 쉽게 이해가 되리라고 믿습니다.
ขอให้เรา ไปอ่านต่อในข้อที่
십이 절로
สิบสอง
넘어가 보겠습니다.
เจ้าจะแสวงผู้ที่
네가 찾아도 너와 싸우던 자들을 만나지 못할 것이요
ต่อสู้กับเจ้า แต่เจ้าจะ ไม่พบเขา ผู้ที่ทำ สงครามกับเจ้า
너를 치던 자들은
จะเป็น ศูนย์และสุญญภาพ
아무것도 아닌 것 같이 허무한 것 같이 되리니
เพราะเราคือพระเยโฮวาห์
이는 나 여호와 너의 하나님이
พระเจ้าของ เจ้า ยุดมือขวาของเจ้าไว้
네 오른손을 붙들고 내게 이르기를
คือเราเอง พูดกับเจ้าว่า พระองค์ตรัสว่าอะไรครับ
어떻게 하라고 했죠?
อย่ากลัวเลย
두려워 말라.
เราจะช่วย เจ้า
내가 너를 도우리라 할 것임이라 하고 했습니다.
พระเจ้าตรัสว่าเราจะช่วยเจ้า
계속 하나님께서는 내가 돕는데
แล้วใครในโลกจะสามารถยืนหยัดต่อเจ้า
세상에
ได้
대적이 누가 있겠느냐 말이죠.
ใครจะ กล้ายืนหยัดต่อสู้กับเราได้
나를 대적할 자가 어디 있겠느냐.
เราจะช่วยเจ้า
내가 너를 도울 것이다.
เราจะอยู่ฝ่ายเจ้า
네 편이 될 것이다.
ในลักษณะนี้พระเจ้าประทานกำลังแก่เราเสมอ
항상 하나님께서
ครับ
이렇게 힘을 주고 계십니다.
ข้อที่ สิบสี่ครับ
십사 절의 말씀 봅니다.
พระเจ้า ตรัสว่าอย่ากลัวเลย
지렁이 같은 너 야곱아
เจ้าหนอน
너희 이스라엘 사람들아
ยาโคบเจ้าคน อิสราเอล
두려워 말라.
เราจะช่วยเจ้าผู้ไถ่ของเจ้า
나 여호와가 말하노니 내가 너를 도울 것이라.
คือองค์ บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล
내 구속자는 이스라엘의 거룩한 자니라 하고 했습니다.
ไม่ว่าเราจะอยู่ใน
우리가
สถานการณ์ใด
어떤 상황 어떤 위치에 있더라도
หรือตำแหน่งใด เราก็ควรจะโอ้อวดพระ
우리는
เจ้าของเราด้วยความมั่นใจ
우리 하나님을 자랑하고
เราควรโอ้อวดคริสตจักรของเราด้วยความมั่นใจว่า
우리 교회를 자랑하고 하나님께로부터 가르침을 받은
สัจธรรมที่ สอนในคริสตจักรของเรานั้น
진리가 우리 교회 진리다 하는 이 사실에
ล้วนเป็นคำสั่งสอนที่ได้รับจากพระเจ้า
확신을 하시랍니다.
พระเจ้าจะทรงช่วยคริสตจักรที่นมัสการในวันอาทิตย์ไหมครับ
일요일 지키는 교회 하나님께서 돕겠습니까?
พระเจ้าจะทรงช่วยคริสตจักรที่ ฉลองคริสต์มาสหรือคริสตจักรที่
크리스마스 지키는 교회,
ไม่มีเทศกาลปัสกาหรือเปล่า
유월절이 없는 교회 돕겠어요?
คริสตจักรเช่นนี้จะช่วยโลกให้รอดได้ไหมครับ
그런 교회가 세상을 구원하겠습니까?
อย่างไรก็ ดี
그런데 그들은
ยังมีคนเหล่านั้น
하나님의 이 참된 진리를
ที่ขัดขวางสัจธรรมของพระเจ้าด้วย ความเท็จ
거짓된 어떤
และขัดขวางมิให้มนุษยชาติยอมรับสัจธรรมด้วยอุบายชั่วร้ายต่างๆที่ตนสร้างขึ้นมาเอง
내용으로서 방해하고 또 세상 사람들에게 지지받지 못하도록 방해하는 이런 많은 악한 일들을 하고 있습니다.
ถึงกระนั้นเนื่องจากสัจธรรมนี้เป็นคำสั่งสอนของพระเจ้า
그렇지만 우리는 이 진리가
เราจึงต้องยืน
하나님의 가르침이기 때문에
หยัดอย่างมั่นคงต่อหน้าทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็น
누가 앞에서라도
ใครก็ตาม
당당히 해야 되겠지.
ถ้าพวก เราในอดีตเคยเป็นเหมือน
지난날 우리의 모습들이
ชนชาติอิสราเอลที่หวั่นไหวและลังเลใจในสมัยเอลียา
그 엘리야 시대 이리저리 망설이고 방황했던 이스라엘 백성들과 같은 위치라고 한다면
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
이제는 절대적으로 하나님 편에만
เราต้องมี ความเชื่อที่มั่นคงว่าจะยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าเท่านั้น
서겠습니다. 이런 믿음을 가지고
นี่คือความเชื่อที่เราควร มีครับ
나아갈 수 있는 그동안 믿음 없이 행해왔던
ด้วยมองย้อนกลับไปถึงความบาปที่เรา ได้กระทำไปโดยขาดความเชื่อ
우리의 죄에 대해서도 이번 대속죄 기도 주간을 통해서
ขอให้เราถวายคำอธิษฐานอย่างมากมาย
기도를 많이 좀 올려서
เพื่อที่เราจะได้รับพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่
더 큰 성령의 폭발적인 믿음을 주십사
ในช่วงสัปดาห์แห่งการอธิษฐาน
그런
วันแห่งการ ลบมลทินครั้งใหญ่นี้ด้วยกันนะครับ
기도의 소원을 많이 올려주시기 바랍니다.
ลองพิจารณาข่าวประเสริฐนี้
그래서 이 복음은
ด้วยมุมมองเชิงคำพยากรณ์
예언적인 입장에 보면
เมื่อโยชูวาเข้าไปสู่แผ่น
여호수아가
ดินคานาอัน
가나안 땅에 들어갈 때
ประชาชนทุกคนต่างโห่ร้องด้วยกันมิใช่
모든 백성이 함께
หรือครับ
힘차게 외치지 않습니까?
เมื่อพวก เขา
그렇게 하라는
ทำตามคำที่พระเจ้าทรง
하나님
บัญชาให้กระทำ
가르침 그대로 하고 보니까
พวกเขาก็ได้เห็นการอัศจรรย์ ที่ตามมา
놀라운 역사가 벌어졌습니다.
예,
เราไม่ควรทำตามความ
우리는 우리 생각대로 이렇게 할 것이 아니라
คิดของตนเองแต่จากนี้ไปขอให้เรา ปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่พระเจ้าประทาน
하나님께서 주신 그 가르침 그대로 따라서
ให้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าเราจะอยู่ต่อหน้าใครก็ตาม
이제는 누구 앞에라도 너희가
พระเจ้าตรัสว่าทุกคนที่จะรับเราต่อหน้า
사람들 앞에 나를 안다라고 하면
ผู้คนทั้งหลาย
하늘에 있는 천사들에게
เราก็จะรับผู้นั้นต่อหน้า เหล่าทูตสวรรค์
내가 너희를 안다 말할 것이요,
แต่ผู้ใด จะไม่ยอมรับเราต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย
사람들 앞에 나를 부인하면 하늘에 있는 천사들 앞에
เราจะไม่ยอมรับผู้นั้นต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์
너희를 부인할 것이다 하고 했습니다. 예, 그만큼
นี่เป็นข้อความที่เข้มงวด
하나님께서 주신
ซึ่งพระเจ้าประทานแก่เราโดยตรง
내용이 정말 참 단호하기 때문에 또 이 진리가 얼마나 확실합니까?
และสัจธรรมนี้ชัดเจนมากเพียงใดครับ
새 언약이 얼마나 확실하고
พันธสัญญาใหม่เรื่องวันสะบาโต และเทศกาลปัสกานั้นแน่นอน
안식일 유월절이 얼마나 확실합니까?
และชัดเจนเพียงใดครับ
하나님은 항상 우리를 도우십니다.
พระเจ้าทรงช่วยเราเสมอ และทรง ตรัสให้เรากล้าหาญ
담대하라고 했습니다.
เรากำลังสอน
우리가
บัญญัติอื่น
하나님의 계명이 아닌 다른 계명을 가르치고 있습니까?
นอก เหนือจากพระบัญญัติ ของพระเจ้าหรือเปล่าครับ เช่นนั้นแล้ว
그러면 자신 있게 해야죠.
เราควรประกาศแก่ผู้คนทั้งหลายด้วยความมั่นใจครับ
알릴 수 있는
และ เนื่องจากพวกเราเป็นความสว่าง
우리가 됩시다. 그리고 우리는 빛이니까
เราจึงควรเปิดเผย
우리 진리가 많이 드러나야 됩니다.
สัจธรรมให้มากที่สุด
많이 증거하고
เมื่อเราทำเช่นนั้น
많이 드러내야
โลกที่มืดมิด ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นโลกแห่งความสว่างได้
이 어둠의 세상이 빛의 세계로
มิใช่หรือครับ
전환될 수 있지 않습니까? 이번 가을 절기를 통해서
ผ่าน เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนี้
모두가
ขอให้เราทุกคน
하나님의 사랑과 또 은총과 축복
ได้รับความ รักพระคุณ และพระพรที่ล้นเหลือจากพระเจ้า
많이 받으시고 더 큰
ควบคู่ไปกับความเชื่อที่เป็นผู้ใหญ่มาก
장성한 믿음의 소유자들 되어서 미리
ขึ้น ผมจะ อธิษฐาน
믿음의 기름을
ขอให้เราทุกคนกลายเป็นหญิงพรหมจารีที่มี
꽉꽉 준비하시는
ปัญญาห้าคน
슬기로운 다섯 처녀와 같은
โดยเตรียมน้ำมัน แห่งความเชื่อไว้ล่วงหน้า
우리 모두가 되기를 바라겠습니다. 이 말씀이 은혜길 바라면서 말씀 마칩니다.
ผมขอ จบคำเทศนาไว้ เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
감사합니다.